อันนี้
อุ้ยมีไข่ด้วย
API เขาส่งไอ้นี่มาให้กู
แต่คือผมอะใจอะก็อยากจะหงายนะครับเพราะว่าช่างตัวเขาบอกว่าเวลาเราทำสิ่งไหนไปแล้วอะรักษาสิ่งนั้นให้ดีที่สุด
ใจชอบแตก
ใครที่อยากได้ล้อฟรีๆใครอยากได้ทักมาในเฟซนะครับ
แจกฟรีเหรอ
I don't need anything to make me satisfied, 'cause the music does the good and it gets me every time.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม90องศาอีกแล้วนะครับทุกคนก็สำหรับในวันนี้นะครับผมหลังจากที่เรารอคอยหรือว่าเราเนี่ยอิจฉาทุกๆคนกันมานานแล้วนะครับผมก็ไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่ค่อยแอคหรอกคือได้ข่าวว่าเมื่อคืนไปบวกกับน้องอั๋นมาได้ข่าวว่าทิ้งเป็นทุ่ง 4 คันรถหรือ2
โอ้โห
คันรถ
เทรลเลอร์ประมาณแบบ18 ล้อ2 คันต่อกัน
โอ้โหดูมันโม้ดิไอ้จ๊อบไอ้เหี้ยเอ้ยก็สำหรับในวันนี้นะครับผมหลังจากที่เรารอคอยกันมานานเพราะว่าเราได้ปลุกชีวิตเจ้า53เอ้ยไม่ใช่เจ้า57ของช่างโตยนะครับตอนนี้คือประกอบใหม่โดยสจนะครับผมก็สำหรับนี่ไงแฟดมาแล้วแฟดมาแล้วโอ้ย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 ใจเย็นโอ้โห คืออันนี้ของใหม่มันมาส่งเว้ยมันก็เลยต้องรีบไปเอานะทุกคนสำหรับในวันนี้นะครับอย่างที่บอกเลยคือวันนี้เราจะมาปลุกชีพน้องแดงไอ้จอมดูใกล้ครับทุกคนนี่น้องแดงนะครับผมคือที่ผมบอกกับน้องๆว่าพี่เนี่ยจะเอาน้องแดงเนี่ยไปลุยสนามเว้ยจ๊อบคือตอนเนี้ย
มาแล้ว
เสร็จแล้วทุกอย่างรอประกอบ
โอ้ยหลบหลบหลบรถเบาหลบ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 รถแรงจะเดิน
ร ถเย่ รถแรงจะเบิร์นอย่างเงี้ยก็คือเอาง่ายๆเลยบอกเลยว่าวันเนี้ย จะเจาะคาร์ดมือเว้ยจ๊อบและอีกอย่างน้องๆอาจจะเห็นลูกพี่แล้วลูกใหญ่ไหมจ๊อบ
ใหญ่
นี่ มาดู อันนี้แกะอะไรกันนะพวกพี่
อะ
แกะอะไรกันเนี่ย
ระวังไข่แตกนะ
อันนี้
อุ้ยมีไข่ด้วย
API เขาส่งไอ้นี่มาให้กู
อะไรหรอ
เย็ด
คัมภีร์คำปุราณ
เฮ้ยเอาดิแต่เจ้าของอยู่นี่นะ
อะไร
เจ้าของอยู่นี่นะ API เนี่ย
ไม่ใช่นู่นเจ้าของนู่น
คนที่ส่งมาคือเมียเว้ยเมีย
อ๋อ เฮ้ย
โยนไปโยนมาเย็ดเย็ด
เย็ด โอ้โหกล่อง API
นี่แหละคือสิ่งที่กูต้องการ
อะไรเหรอ
ปั๊มติ๊กไปเรียกว่าลงตัวบี
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยขอ
ปั๊มติ๊กเทพแห่งพระนคร
เย็ดเหี้ย
กูเอามาใส่เครื่องบินที่จอดอยู่หลังบ้าน
ของใหม่ของใหม่ที่เรามาดูใกล้รถกันดีกว่าครับทุกคนนี่ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้เจ้าเขาเรียกร้านอะไรนะ
ร้านจัดสภาพ
ร้านจัดสภาพก็คือมีพี่นัทนะครับผมแล้วก็โมก
โมดโมด
มด มก
โมด
มดมดเป็นไงบ้างมด บอกเลยว่าสภาพคันนี้ต้องปลุกชีพขึ้นมาให้แบบสวยๆเลยใช่ไหม
ใช่
เย็ด
ติดเครื่องวันนี้แหละ
ติดเครื่องวันนี้เลยก็สำหรับใครที่รอนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าได้ไปสนามแน่ โอเคครับทุกคนก็สำหรับที่เราเปิดคลิปไปเมื่อเช้านะครับทุกคนมาดูผลงานของรถเก่าของรถเรานะถามว่าทำไมถึงยังไม่ไปถึงไหนเลยพี่ก็คือตอนนี้คือผมแบบว่าจัดสภาพใหม่หมดเลยนะครับผมก็คือเครื่องคันนี้นะครับทำโดยพี่แบงค์แหละคือแกแบบว่าตอนนี้กำลังมีปัญหาอยู่หลายเรื่องเลยหนึ่งเลยปั๊มติ๊กตอนแรกมันดับคือปั๊มติ๊กไม่ได้ขับมาประมาณ กี่เดือนได้วะ
6 เดือน
6-7 เดือนเพราะว่าตั้งแต่เราทำฟ้าคือปุ๊บคันนี้ก็ไม่ได้ขับเลยนะครับเรื่องหนึ่งคือนี่เราเพิ่งทำเขาเรียกว่าอะไรนะคลัตช์มือนะครับเดี๋ยวว่าน่าจะต้องออกไปหน่อยนะเพราะมันใกล้เกินเนาะ ต้องเอาออกไปหน่อย
ก็เดี๋ยวลองขยับดูต้องดูกับชุดสีด้วย
เดี๋ยวเราขยับดูเพราะว่ามันไม่เจอชิดบ คนถามว่าผมทำคลัตช์มือทำไมก็แบบเข้าใจไหมป่าเฟรมอ่ะแต่คือผมอ่ะใจอ่ะก็อยากจะหงายนะครับเพราะว่าช่างตัวเขาบอกว่าเวลาเราทำสิ่งไหนไปแล้วอ่ะรักษาสิ่งนั้นให้ดีที่สุด
หงายบ่อยๆก็ไม่ดีมันจะเจ็บตัว
ใช่ครับมันจะตายเอาทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้นะครับเรากำลังทำงานสร้างอยู่งานสร้างของเราก็คือขาจับคลัตช์ช่างมดจะเป็นคนทำให้ตอนนี้ให้พี่จ๊อบไปเจียอยู่นะครับบอกเขาหน่อยสิว่าขาจับคลัตช์ที่เขาแถมมาเนี่ย ทำไมมันแบบถึงใช้ไม่ค่อยจะได้
นี่ไง พี่ดูเหล็กดิอย่างบางแล้วมันไม่เชิงเป็นเหล็กอ่ะ มันเป็นเหมือนอะไรสักอย่างอ่ะมันไม่เชิงเหล็กอย่างดิบๆอย่างที่เรามามันอ่อน
จับโชว์เลยไหมล่ะ มันอ่อน
พอเรากำเสร็จปุ๊บแล้วแม่งไอเนี่ยมันจะขยับเลย
อ๋อ
แล้วเราจะกำได้มั่งไม่ได้มั่งแล้วก็หักง่าย
แล้วแต่อารมณ์หักง่ายด้วยไม่ดีด้วย
ใช่ เราก็เลยยึดใส่กับนี้เลย
ก็คือเอาง่ายๆเลยวันนี้เดี๋ยวผมจะจัดสภาพแบบให้ทรงรถมันสตาร์ทติดเบิ้ลเครื่องได้แต่ว่าหนึ่งอย่างเลยที่เราต้องเปลี่ยนคือเราต้องเปลี่ยนเรือนนะครับเรือนตอนนี้ผมใช้เรือนอยู่30มันต้องเปิดใบเป็นใบ32ต้องคว้านนะครับก็เดี๋ยวพี่เขาฟ้างจะเป็นคนจัดมาให้เรา
แข็งปั๊บ
อ่า
เดี๋ยวนี้เราไปดูข้างในกันดีกว่าข้างในก็กำลังจะกรึงบูธให้เรานะครับทุกคนนะ โอเคครับน้องๆเมื่อกี้ก็อาจจะเห็นการทำงานของเขาแล้วการทำงานของเขาเนี่ยคือพี่ก็ไม่อยากจะไปกลัวอะไรเขาหรอกก็เมื่อกี้พี่แบงค์กำลังกลึงบูธข้างหลังให้อยู่บางคนถามว่าวิธีไล่ล้อเนี่ยคือโดยที่แบบไล่แบบงบประหยัดที่แบบให้มันลื่นๆอย่างพวกพี่โดยต้องไม่ต้องใส่ลูกมือรอบจัดถามว่ามันมีสูตรไหมมีตอนนี้พี่แบงค์ก็กำลังจะทำสูตรให้เรานะครับส่วนพี่จ๊อบก็จะทำขายยึดคลัตช์ให้เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปทำก่อนเดี๋ยวเราจะเปิดวาร์ปตอนที่มันแบบเสร็จสมบูรณ์อะอะไรนะพี่
ลื่นหัวแตก โคตรทำล้อลื่นอ่ะ
ลื่นอยู่แล้วอ้าวพี่เอางี้ดีกว่าประวัติพี่นี่เขาเรื่องลือมานานแล้วแบบว่าป๋าเฟรม90องศาอันนี้ช่างออฟเลยนะ
360เลย
<laughs> สำหรับใครที่อยากดูพี่ออฟหงาย360องศานะครับผมกดไลค์มาคลิปนี้หรือว่าไปติดตามที่ Facebook พี่ออฟได้ไหมงั้นเอ้ยเดี๋ยวพี่แบงค์ได้ข่าวพี่แบงค์เขาจะเอาคลิปลงอยู่ วันนี้ก็เป็นไงไปขับฟีโน่แบบบักโน่มาเป็นไงบ้าง ฮัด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  <laughs> บางคนอวดเกือบหงายแล้วก็ไอเกมมันก็ไปคว่ำมานะครับไปคว่ำในป่า
เกือบหงาย
ตูนต้องบอกว่า
งงอยู่เหมือนกัน
ถ้าไม่คว่ำอ่ะเราจะไม่รู้ว่ารถแรง
โอ้โห
เราต้องเอาให้สุดแบบ
รถแรงไอ้เหี้ยแม่งฟันฟ้าฟันยังไง
เคยเห็นป่ะ ซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ตีลังกาลงไปเลย
เขาบอกว่าให้เอวหวานๆในที
โอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปชมตอนมันเสร็จเลยดีกว่านะครับผมไป โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ทำกันมาแบบตั้งแต่เปิดคลิปตั้งแต่เช้าอ่ะทุกคนคือ
ดูดิดูดิดูดิรถควันขโมงเลยอ่ะโอ้โห
ไหน โอ้โหแต่เรามาดูกันว่า สตาร์ทมันจะติดหรือเปล่าได้ข่าวว่าคันนี้ลูกไม่โตแต่ถีบยังไงก็จะไม่ค่อยจะติดนะครับทุกคน
เอาไม่ใช่สตาร์ทมือเหรอ
นี่ ว่าลืมไปเอ้ยปกติแล้วน่ะ
บ้านนี้ต้องตาม
เขาบอกว่าอะไรนะมึงจ๊อบมึงเชื่อไหมกูสตาร์ทชึ่งเดียวติด
ไหน
ไหน
ชื่อไหน
มันไม่มีคือ110นะผมจะบอกไว้ก่อนคือต้องถามพี่ออฟเลยว่าพี่ออฟเขาบอกว่า110เนี่ยมันสตาร์ทมันทำสตาร์ทมือยาก
ชิงเดียวเลย
นี่ไง
สตาร์ทมือลำบาก
นี่ไงสตาร์ทมือสตาร์ทมือ
ไหน โอ้ยไม่สตาร์ทมือหรอกมา
ได้ชอบแตก
เดี๋ยวมาดูกัน
เยสทำเหมือนลูกเลยอะเอาค้างละ
เอา
เฮ้ย
เอา
อุ้ย เฮ้ย เล่นมุกตอนนั้นเล่นมุกทุกคน ติดว่ะทุกคน เย้
มืดแล้ว
ไหนฟังเสียงนิดนึงดิ ปิดเลยไอ้เหี้ย ก็ตอนนี้น้องแดงเสร็จสมบูรณ์แล้วแต่ว่ายังไม่ไล่แต่ก็บอกว่า อยากจะเจอไอ้สองคนเนี้ย
ไหนหล่ะ
อยากโดนหรือเปล่า
มาไปเลยดีกว่า
ออฟเสิร์ฟ
ไปเลยไปเลยนะไปเลยดีกว่า
อ๋อเสิร์ฟเหี้ยอะไรรถกูยังไม่ไล่เลยเหี้ยเอ้ยก็
ไปเลยดีกว่า
โห เครื่องนั่น ทุกคนคิดว่าลูกผมมันลูกอะไรวะหรือว่าลูกสำนักเดิมเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะทุกคนนะ
แดงชั้นห้านะครับ แดงชั้นห้านะครับ
ยังไม่ได้จูน
อ๋อยังไม่ได้จูนหยอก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  โอเค
อ๋อรู้แล้วเมื่อกี้เนี่ยที่เร่งไม่ได้
ทำไมหรอ
ยางมันแบน
ฮะ
ยางมันแบน
โอ้นี่ไงโอ้
ใช่เหรออ๋อเล่นไม่ได้เพราะยางมันแบนอ่ะน้องๆคือผมบอกเลยนะครับผมว่าสนามที่จะถึงเนี่ยสนามวันนี้มันสนามแล้วนะพี่
หาดใหญ่
หาดใหญ่ผมบอกเลยว่าสนามหาดใหญ่นี่แบบเราไม่มีหงายใช่ไหมจ๊อบ
ใช่เปล่าเฟรม
มันยกได้อยู่แต่ว่าลิฟต์
อ้าว ไม่มีหงายคือผมบอกเลยว่า ถ้าสมมติว่าผมออกตัวเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นคลัตช์มือเว้ยคือออกง่ายๆใช่ไหมน้องเกม
เนี่ยยกเรา
ใช่หรือเปล่า
คือบอกเลยว่าแบบไม่ได้แอคอยู่ละ เหยียบไป ทัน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 
มันไม่ต้องเหยียบค้างไงไม่ต้องเหยียบเลี้ยงไง
งานสร้างงานสร้าง ดู เย้ งานสร้างใช่ไหมพี่จ๊อบนี่ตอนนี้น้องแดงก็ใส่คลัตช์แล้วเอ้ยดูล้อหน่อยเนี่ยเวลาบางคนถามเนี่ยชอบดูตรงล้ออ่ะยกตั้งเลยตั้งขากูดิ
อันนี้ปี66ใช่ป่ะล่ะ
นี่ ล้อผมลื่นหรือเปล่าแต่บอกเลยว่าอันนี้เพื่อประกอบนะมันต้องไปรันหน่อยนะครับทุกคนเย็ด
แอบ
อุ้ย
อุ้ย
ทำไมมันโซ่มันตึงโซ่มันตึงเดี๋ยวเอาไว้หน่อยเดี๋ยวเอาไว้หน่อยอันนี้เพิ่งประกอบเสร็จปุ๊บก็ทำเลยทุกคนได้อีกเรื่องหนึ่งเว้ยนี่ดูเห็นล้อผมไหมตอนแรกผมบอกว่าผมจะเปลี่ยนเป็นล้อสตองสำหรับใครที่อยากได้ล้อฟรีๆผมจะตัดแจกใครอยากได้ทักมาในเฟซนะครับนะ
อ๋อ แจกซี่เหรอ แจกซี่เหรอ
แจกล้อคือล้อผมไม่ใช้นะครับใครที่จะเอาล้อนะครับทักเฟซมาเลยคือล้ออันนี้ใส่ได้ประมาณนับเลยว่า2เดือน2 เดือนแต่ไม่ได้วิ่งทุกวันคือบอกเลยว่าไม่ดุ้งแน่นอนนะครับผมแล้วก็เวลาน้องๆทักเฟซมาบอกว่าอยากได้ของฟรีเนี่ยน้องๆอ่ะพร้อมออกค่าส่งไหมค่าส่งคิดถูกเอง150 บาท200เนี่ยแล้วแต่น้ำหนักเลยแล้วแต่ความจริงเลยถ้าสมมติว่า คืออยากได้เนี่ย คอมเมนต์มาว่าอยากได้หรือว่าทักเฟซมาแล้วกันนะทุกคนนะคันนี้ว่าจะแรงสู้2คันนี้ได้หรือเปล่าแต่ผมบอกเลยผมน่าจะแดก LED ของอันนะ
เฮ้ยเอาไม่แดกเหลืองด้วยเหรอเหลืองไม่แดกเหรอ
มันก็ไม่แน่หรอกอะไร
เอาไปคืนนี่เลย
โอ้ยรถกูยังไม่ไล่เมื่อกี้มึงเห็นไหมคุณบิดยังไม่ได้จัดจูนเลย
ไงเนี่ยฝาอยู่เนี่ย
ดูฝาโคตรใหญ่เลย
เนี่ย
โอเคครับทุกคนไปละบ๊ายบาย